ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่หนึ่ง เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง จงยุ่งเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยากอบบทที่ห้าข้อที่เจ็ด เพราะฉะนั้น พี่น้องเอ๋ย จงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา พี่น้องคะ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก และสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำทุกวัน คือพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับพระเยซู นั่นคือประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกระตือรือร้นอย่างมาก ความเร่งด่วนในช่วงเวลานี้เรียกร้องสิ่งนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังเสด็จมาในเร็วๆนี้ เมื่อเราพูดถึงการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือการเสด็จมาครั้งที่สองขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือการถูกจับออกไปของคริสตจักร ซึ่งถูกเรียกว่าการถูกรับขึ้นไปของคริสตจักร การถูกรับขึ้นไปเป็นเหตุการณ์ที่อธิบายไว้ในพระคัมภีร์ ซึ่งคนตายในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย และพวกเขาที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับไปพร้อมกับพวกเขา และถูกพาออกจากโลกนี้เพื่อพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ เหตุการณ์นี้การเสด็จขึ้นไปสวรรค์ของคริสตจักรใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องคะ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า เมื่อเห็นแล้วว่าทุกสิ่งจะต้องสลายไปเช่นนี้ พวกท่านควรจะเป็นคนแบบไหน สองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบเอ็ด พี่น้องคะ วิถีชีวิตของคุณจะต้องสะท้อนและแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาระโกบทที่สิบสามข้อที่สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดกล่าวว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ อาจจะมาในเวลาค่ำหรือเที่ยงคืน หรือในเวลาไก่ขัน หรือรุ่งเช้า ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว หากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลัน ท่านอาจพบว่าพวกท่านกำลังนอนหลับอยู่ อย่าปล่อยให้พระองค์กลับมา แล้วพบว่าคุณกำลังนอนหลับอยู่ หรือไม่ได้ทำอะไรเลย คุณควรจะยุ่งเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ ดังนั้นวันนี้คุณกำลังทำอะไรเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นคำถามที่สำคัญมากที่ต้องไตร่ตรอง คุณยุ่งเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ หรือคุณยุ่งเพื่อตัวเอง บริษัทของคุณ หรือครอบครัวฝ่ายโลกของคุณ คุณกำลังทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า การรับใช้มนุษย์ก็คือการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งไม่เป็นความจริงทั้งหมด การรับใช้มนุษย์ ซึ่งก็คือการรับใช้พระเจ้านั้น ก็คือการรับใช้มนุษย์ที่พระเจ้าขอให้คุณทำ ไม่ใช่การรับใช้มนุษย์แบบใดๆก็ตาม ดังนั้นจงดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า และพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่ จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ และทรงเป็นขึ้นมา เพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบห้า หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบแปดกล่าวว่า ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นคงอยู่ อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่า ในองค์พระผู้เป็นเจ้า การตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ฉันดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ด้วยการตระหนักถึงการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในไม่ช้านี้ ด้วยหมั่นเพียรทำงานที่พระองค์ทรงเรียกให้ฉันทำ ด้วยการประกาศนำดวงวิญญาณ และสนับสนุนข่าวประเสริฐ ฉันได้รับการเสริมกำลังให้ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า เกิดผลที่ถวายพระสิริแด่พระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากค่ะ และสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำ คือพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับพระเยซู นั่นคือประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกระตือรือร้นอย่างมากนะคะ และวิถีชีวิตของคุณนั้นจะต้องสะท้อนและแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าปล่อยให้พระองค์กลับมา แล้วพบว่าคุณกำลังนอนหลับอยู่นะคะ หรือคุณไม่ได้ทำอะไรเลย และคำถามของวันนี้ก็คือ คุณกำลังทำอะไรเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่คะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์